วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในเรื่องของการทำคำคุณศัพท์ให้อยู่ในรูปของขั้นกว่านะคะแล้วก็ขั้นสุดนะคะ ขั้นกว่าแล้วก็ขั้นสูงสุดนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ขั้นกว่านะคะให้น้องจำก่อนเลยว่าเติม er นะคะแล้วก็ขั้นสูงสุดให้เติม the แล้วก็ตามด้วย est นั่นเองค่ะเห็นไหมคะขั้นกว่าและขั้นสูงสุดมีวิธีการทำคำคุณศัพท์2อย่างนี้อย่างง่ายนะคะให้น้องพึงเข้าใจนะคะแล้วก็จำไว้ก่อนนะคะว่าขั้นกว่าเนี่ยขั้นกว่าเห็นไหมให้เติม er ในขั้นกว่า และขั้น สูงสุดถูกไหมคะ ให้เติม est ถูกไหมคะ นี่ที่ครูโยงไปนะคะคือโยงเพื่อ สื่อสารกับน้องๆให้ง่ายขึ้นนะคะแต่เวลาจดให้น้องจดเฉพาะข้อความเท่านั้นนะคะ ทันไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะสังเกตได้ไงล่ะมันคือคำคุณศัพท์นะคะคำคุณศัพท์เราจะต้องเข้าใจก่อนว่ามันคือคำที่บ่งบอกถึงลักษณะ ของคำนามนั้นๆนะคะ โดยคำคุณศัพท์นะคะคือคำที่บอกลักษณะเพื่ออธิบายสิ่งต่างๆ ถูกไหมคะ เช่น คนนั้นสวยคนนั้นสูงคำว่าสูงคำว่าสวยคำว่า อ้วนผอมดำขาวอย่างนี้ค่ะคือคำ adjective นะคะหรือที่เรียกว่า comparative adjective นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนจากต่อเนื่องจากการไลฟ์ไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ การทำคำคุณศัพท์ให้อยู่ในรูปของขั้นกว่าและขั้นสูงสุดนะคะมีวิธีการดังนี้ค่ะ เราจะไปต่อกันเลยนะคะ ให้จำกันก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เห็นไหมเอ่ย ขั้นกว่าให้เติม er น้องจะสังเกตเห็นไหมว่า tall แปลว่าสูงสูงปกติสูงเฉยๆแต่เมื่ออยู่ในรูปของขั้นกว่า จะเติม er ทันทีนะคะจะเติม er ต่อท้ายนะคะ ต่อไปและขั้นสุดล่ะคะ ครูแถมให้นะคะ เรื่องนี้นะคะเราจะจบอยู่ที่ขั้นกว่า แต่ในเมื่อเราอยู่ในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงรูปคุณศัพท์นะคะ เราต้องรู้ให้ถึงขีดสุดนะคะ โดยเราจะแถมในเรื่องของการ ทำคำคุณศัพท์ให้อยู่ในรูปแบบของขั้นสุดนะคะ ก็คือการเติม est จากสูงกลายเป็นสูงกว่า และก็ขั้นสูงสุดก็คือกลายเป็นสูงที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อไป small small แปลว่าเล็ก ถูกไหมคะ smaller แปลว่าเล็กกว่า และ the smallest เห็นไหมคะ ขั้นสูงสุดจะมีคำว่า the แล้วก็ตามด้วย est ลงท้าย มีใครมึนไหมคะ ต่อไป คำต่อไปนะคะ พยายามยกตัวอย่างนะคะ เพื่อให้น้องเห็น ลักษณะของคำนะคะ แล้วก็น้องจะได้จำคำศัพท์ใหม่ๆด้วยนะคะ คำต่อไปคำว่า short ที่แปลว่าสั้น และก็ shorter shorter และ the shortest แปลว่าสั้นที่สุดนะคะ ลักษณะของคำคำนี้เห็นไหมคะ ว่ามันจะเติม er ในขั้นกว่า และก็การเติม the แล้วก็ตามด้วย est ในขั้นสูงสุดนั่นเองค่ะ ต่อไป long ที่แปลว่ายาว เฉยๆ ถูกไหมคะ แต่ถ้าขั้นกว่า คุณพี่เขาก็จะเติม er ลงท้าย ถูกไหมคะ และค่อย ในขั้นสูงสุดนางก็จะเติม the แล้วก็ตามด้วย est แปลว่ายาวที่สุดนั่นเองค่ะ นี่คือการยกตัวอย่างคำในเบื้องต้นนะคะ ต่อไป นะคะ กฎการเติม er และ est นะคะ กฎการเติม er และเติม est เติมยังไง เติมมั่วไม่ได้ ถูกไหมคะ มันมีกฎของมันอยู่ หลักการจำกฎของมันนะคะ คำที่มีสระเสียงสั้นตัวเดียว คำที่มีสระเสียงสั้นตัวเดียว แล้วก็ตัวสะกดตัวเดียว ถ้าคุณสมบัติครบ2ข้อนี้ ให้เติมตัวสะกดเข้าไปอีกตัวแล้วค่อยเติม er หรือ est มีใครพอจะนึกภาพออกไหมคะ เช่นคำว่าอะไรบ้างนะคะ เช่นคำว่า อะไรบ้าง มาดูนะคะ big hot Big แปลว่าใหญ่ Bigger เห็นไหมคะ เบิ้ลตัว G ขึ้นมาแล้ว G 2ตัว เพราะอะไร เพราะมีสระเสียงสั้นตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวสะกดตัวหนึ่ง ถูกไหมคะ มันสั้นเกินไป มันต้องเบิ้ลตัวสะกดอีกหนึ่งตัว เพื่อเป็นการเพิ่มพยางค์ของเสียงของคำนั่นเอง ถูกไหมคะ พอในช่องสูงสุดนะคะ ช่องขั้นสุดนะคะ ก็จะเติม the แล้วก็เบิ้ลตัว G อีกหนึ่งตัว แล้วก็ต่อด้วย est นะคะ คำอื่นๆ เช่นคำว่า sad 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 แปลว่าเศร้า แต่ขั้นกว่าปุ๊บเป็น sadder double t double d มาอีกหนึ่งตัวก็คือเบิ้ลตัว d มาอีกหนึ่งตัว แล้วค่อยตามด้วย er ถูกไหมคะ ต่อไป the saddest the saddest ก็คือเศร้าที่สุด เศร้าอะไรเยี่ยงนี้ ถูกไหมคะ the แล้วก็ตามด้วย est แต่ก่อนเติม est ต้องเบิ้ลตัว d นั่นเอง เห็นไหม มันจะเบิ้ลตัว d ขึ้นมา เห็นไหม ตัว d มันก็จะเบิ้ลเพราะมันเข้าหลักเกณฑ์ในที่ว่าอะไรคะ มันเข้าหลักเกณฑ์ยังไงคะ มันเข้าหลักเกณฑ์การเปรียบเทียบของอะไรคะ ในกฎข้อแรกสระเสียงสั้นนั่นเอง ถูกไหมคะ สระเสียงสั้นนะคะ เห็นไหมคะ สระเสียงสั้นมีตัวสะกดตัวเดียว ให้เบิ้ลมาอีกหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ เห็นไหม ต่อไปลงท้ายด้วย y ทำยังไง ลงท้ายด้วย y ให้ตัด y ออก แล้วเติม e i e r หรือ i e s t ถูกไหมคะ ตัด y ก่อนแล้วค่อยเติม ตัด y คือแสดงว่าตัดทิ้ง โอเคไหม ในกฎข้อที่2ถูกไหมคะ กฎข้อแรกเราไปแล้วคือการเบิ้ลตัวสะกด กฎข้อที่2คือตัดตัว y ตัดตัว y ตัดยังไงนะคะ ตัดตัว y ตัดยังไง dirty แปลว่าอะไร dirty แปลว่าสกปรก D I R T Y แปลว่าสกปรก ถูกไหมคะ แต่เมื่ออยู่ในขั้นกว่าตัด y ออกก่อน แล้วค่อยเติม I E R แล้วก็ขั้นสูงสุดมี the เหมือนเดิม ถูกไหมคะ ขั้นสูงสุดเราจะมี the เราไม่ต้องไปจำตรงนั้นมัน แต่จะต้องไปดูว่ามันลงท้ายด้วยตัวอะไร แล้วเราต้องทำยังไงกับคำคำนั้น เช่นลงท้ายด้วยตัว y ต้องตัด y ออกแล้วก็เติม i e S นั่นเองนะคะ ต่อไปเช่นคำว่า dry dry แปลว่าแห้ง drier แปลว่าแห้งกว่า และก็ driest แปลว่าแห้งที่สุดนะคะคำคำนี้นะคะ มันอยู่ในกลุ่มของ y นะคะ การกลุ่มของกลุ่มตัด y นั่นเองนะคะ ตัดอะไรก็ได้นะคะ ตัด y ดีกว่านะคะ แล้วก็จะรู้ความหมายของการสร้างคำคำนี้นะคะ ต่อไป แล้วกลุ่มสองพยางค์ที่ลงท้ายด้วยอะไร ed food ing less loss อย่างเงี้ยค่ะ ให้ใช้ more จุดจุดจุด than และใช้ the most ถูกไหมคะสองพยางค์นี้ ง่ายๆ คือจำไม่ได้เลยว่าถ้าสองพยางค์แล้วมันลงท้ายด้วย ลงท้ายคือคำคำนั้นมันลงท้ายด้วยกลุ่มคำนี้ ให้ใช้ more ตามด้วยคำคำนั้น ถูกไหมคะ แล้วเติม than ลงไปเลย ถูกไหมคะ ในขั้นกว่า แล้วก็เติม the most ในขั้นสุด โอเคไหม คำใดลงท้ายด้วยกลุ่มคำหางแบบนี้ ให้ใช้ more than ไปเลย แล้วก็ถ้าเป็นขั้นสูงสุดก็จะใช้ the most นะคะ ต่อไป นี่ค่ะตัวอย่าง worry worry แปลว่าอะไรคะ กังวล ถูกไหมคะ more worry แปลว่ากังวลกว่า และ the most worried แปลว่ากังวลที่สุด เห็นไหมคะ มันมียังไง more แล้วก็ตามด้วย than เห็นไหม than มันไม่เขียนเพราะอะไร เพราะยังไม่ถูกเปรียบเทียบอะไร เพราะมันไม่ได้เป็นประโยคเปรียบเทียบ มันเป็นการยกตัวอย่างอยู่นะคะ แต่เห็นไหมคะ พอมี more แล้วก็ต้องมี than จำไว้นะคะ more than ในขั้นกว่า และ the most ตามด้วยคำคำนั้นไปเลยนะคะ อันนี้จะไม่ต้องเติม er อะไรใด ๆ เพราะมันเข้าหลักเกณฑ์นะคะสองพยางค์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ พยายามจดนะคะ ครูไม่ได้ไปเร็วนะคะ แต่น้องสามารถหยุดตรงช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งได้ถ้าน้องไม่เข้าใจนะคะ ต่อไปนะคะ เหมือนอย่างคำว่า famous famous แปลว่าอะไรคะ แปลว่ามีชื่อเสียงนะคะ เป็นไฮโซโก้เก๋มีชื่อเสียง famous นะคะ ขั้นกว่าของมันก็คือการเติม more และก็ตามด้วยคำคำนี้ โอเคไหม more famous ถ้าเป็นรูปประโยคอย่าลืม than ไปด้วยแล้วกันนะ อันนี้มันยังไม่เป็นประโยค โอเคไหม ต่อไปแล้วขั้นสุดทำยังไงก็คือ the most famous ไปเลย ถูกไหมคะ ขั้นสูงสุดก็คือ the most famous ไปเลย ไม่ธรรมดา ถูกไหมคะ กลุ่มนี้คือกลุ่ม2พยางค์ลงท้ายด้วยกลุ่มคำนี้ ให้เติมแบบนั้นแบบนี้นะคะ กลับไปทำความเข้าใจนะคะ ตรงถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ให้น้องกลับไปทบทวนได้นะคะ กลุ่มนี้คือกลุ่มครูอธิบายช้าๆ แล้วก็พยายามจะทำความเข้าใจให้มากกว่าเดิมกว่าที่เราสอนออนไลน์ไปรอบที่ก่อนนะคะ ต่อไปกลุ่ม3พยางค์ล่ะทำยังไง กลุ่ม3พยางค์ให้ใช้อะไรคะ3พยางค์ขึ้นไปให้ใช้ more than และ the most เหมือนกันเลยอะครูทำยังไงล่ะ ก็ใช่มันเหมือนกลุ่ม2พยางค์นั่นเอง เห็นไหมคะ มันเหมือนกับกลุ่ม2พยางค์นะคะ แต่ครูพยายามยกตัวอย่างว่าอ๋อกลุ่ม2พยางค์ก็เติมแบบนี้ได้ กลุ่ม3พยางค์มันก็เหมือนเติมของกลุ่ม2พยางค์นั่นเอง แต่ว่าครูพยายามยกตัวอย่างประเภทให้น้องรู้สึกเรามีคลังคำศัพท์มากขึ้นนะคะ The คำแรกนะคะ importance แปลว่าอะไรคะ importance แปลว่าสำคัญ ถ้าขั้นกว่าก็คือ more important แปลว่าสำคัญกว่า และ the most important สังเกตดีๆว่าอันนี้กลุ่มนี้ er ก็ไม่เติมถูกไหมคะ er เติมไหมขั้นกว่าไม่เติมนะคะ er ไม่มี est ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลย เพราะอะไร เพราะมันใช้คำว่า more than ไปแทนแล้ว ถูกไหมคะ more than และ the most ใช้แทน er และก็ est ไปแล้ว ถูกไหมคะ นี่คือกลุ่ม3พยางค์นะคะ ต่อไปนะคะ กลุ่มกรณีพิเศษนะคะ ธรรมดาค่ะ ภาษาที่ไม่ตายนะคะ ภาษาที่ไม่ตายมักจะมีกฎยกเว้นนะคะ ภาษาที่ไม่ตายมักมีกฎยกเว้นคือ กฎข้อยกเว้นยังไงคะ คือน้องต้องทักษะการจำและใช้บ่อยๆ น้องจะรู้ว่าคำศัพท์นี้มันต้องใช้ยังไง และน้องจะได้รู้คำศัพท์ด้วย อาศัยว่าน้องเรียนตลอดเวลาและน้องไม่ได้ไปใช้เลย น้องก็จะไม่รู้อ๋อคำศัพท์นี้มันใช้ยังไงนะคะ น้องจะจำคำศัพท์กลุ่มเหล่านี้ได้ยังไงนะคะ ก็คือจำอย่างเดียวนะคะจำเพราะมันจะมีไม่กี่คำ กลุ่มยกเว้นพิเศษนี้มันจะมีไม่อยู่ในเกณฑ์ที่กล่าวไปข้างบนเห็นไหม มันจะไม่เติม er มันจะไม่เติมนู่นเติมนี่ แต่มันจะเปลี่ยนรูปไปเลยเห็นไหม ช่องแรก good ที่แปลว่าดี แต่ขั้นกว่ามันจะไม่มี gooder มันจะไม่มี goodest นะคะ มันจะเป็น better แทน และ the best ที่แปลว่าดีที่สุด ต่อไป far แปลว่าไกล Farther แปลว่าไม่ใช่ father ที่แปลว่าพ่อนะคะหมายว่า farther นะคะ แปลว่าไกลกว่าและ the furthest นะคะ ก็แปลว่าไกลที่สุดนั่นเอง ต่อไป many แปลว่ามาก ใครก็รู้ค่ะว่า many แปลว่ามาก ถูกไหม ขั้นกว่าของมันจะไม่ many อะไร many ไม่มีนะคะ many ขั้นกว่ามันก็ต้องเป็น more มันเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ ต้องอาศัยการใช้บ่อยๆ แล้วก็การจำ the most นั่นคือมากที่สุดนะคะ มีใครไม่เข้าใจในเรื่องของการผันไหมคะ การเติม er การเติม est ต่างๆนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้การใช้คำคุณศัพท์ในของขั้นกว่าแล้วก็ขั้นสูงสุดไปแล้ว แต่ในที่นี้ในกลุ่มนี้นะคะ ในบทที่2ในบทที่1โทษนะคะ ในบทที่1หน้าที่2นะคะ เราจะเรียนอยู่ที่ขั้นกว่าเท่านั้นเอง คือขั้นที่เติม er เพราะมันเป็นการฝึกเปรียบเทียบนะคะ การฝึกเปรียบเทียบในกลุ่มแรกเห็นไหมคะ หน้าที่2 fat ที่แปลว่าอ้วน ถูกไหมคะ ขั้นกว่ามันเติมอะไรนะคะ ให้น้องกลับไปลองฝึกนะคะว่ามันควรเติมอะไรในเมื่อมันเป็นในกลุ่มของอะไรคะ สระเสียงสั้น1แล้วก็ตัวสะกด1ตัว แสดงว่ามันต้องเบิ้ลตัวอะไร ต้องเบิ้ลตัว t อีก1ตัว แล้วค่อยตามด้วย e r ถูกไหมคะ อย่าลืมนะคะ กลุ่มนี้เติม er ยังไงนะคะ ดูดีๆ กลุ่มนี้มันอยู่ในกลุ่มไหน กลุ่มสระเสียงสั้นมีตัวสะกด1ตัว ต่อไป กลุ่มนี้กลุ่มเดียวกันกับกลุ่มข้อที่1ไหมคะ ข้อที่2 สังเกตดูดีๆนะคะ ต่อไป3ยังไงคะ3เป็นยังไงคะ3คือการเปรียบเทียบระหว่างยีราฟกับม้าถูกไหม tall T A L L นะคะ tall เข้าหลักเกณฑ์อะไรนะคะ ให้น้องฝึกการเติม e r ให้ถูกต้องนะคะ ว่ามันตรงกับหลักเกณฑ์อะไร ต่อไป long ข้อ number 4 นะคะ เป็นการเปรียบเทียบงูสั้นอันไหนยาวกว่า ถูกไหมคะ long L O N G long แปลว่ายาว ข้อไหนยาวกว่า ตัวไหนเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ตัวไหนยาวกว่านั่นเอง เติม er ยังไง มันเข้ากับหลักสูตรอะไรคะ หลักสูตรเติม er ไปได้เลยถูกไหมคะ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าหลักสูตรที่มีพยัญชนะ 1ตัวแล้วก็ตัวสะกด1ตัวสระ1ตัวมันคือไม่เข้าหลักเกณฑ์ในข้อ1ข้อ1ที่ครูอธิบายไปข้างต้นถูกไหมคะมันคือการเติม er ลงไปได้เลยนะคะถ้าไม่เข้าหลักเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ถ้าไม่เข้าหลักเกณฑ์ข้อที่1แล้วมันมี1พยางค์ให้น้องเติม er ลงไปได้เลยนะคะก่อนจะไปพิจารณาข้อ2 3 4ว่ามันเป็น2พยางค์3พยางค์ ถ้ามันเป็น1พยางค์แล้วมันมีตัวสะกดมากกว่า2ตัวถูกไหมคะเห็นไหมคะเหมือนคำว่า L O N G long ตัวสะกดมี2ตัวแสดงว่าน้องเติม er ลงไปได้เลยถูกไหมคะเพราะมันไม่เข้าหลักเกณฑ์สระ1ตัวแล้วก็ตัวสะกด1ตัวที่เราจะต้องเบิ้ลอีก1ไม่ต้องถูกไหมคะเพราะมันคือคนละหลักเกณฑ์ในการเติม er นะคะต่อไป ท้ายคาบค่ะ มีคำอยู่19คำนะคะ ในหน้า215นะคะ215นะคะจะเป็นในเรื่องของคำศัพท์ ที่ อยู่ในบทที่1บทที่1คืออะไรคะบทที่1หน้าที่2ค่ะ หน้าที่2มันจะอยู่ในบทที่1คือเรื่อง My Best Friend นะคะเรื่องนี้นะคะจะมีคำศัพท์ประจำหน่วยการเรียนรู้อยู่จำนวนเท่าไหร่คะ19คำถูกไหมคะ19คำถูกไหมคะในหน้า215 19คำจริงๆด้วยนะคะ19คำทำยังไง ท่องค่ะ อะไรไม่ดีไปกว่าท่องไปซะแล้วนะคะท่องนะคะโดยน้องเลือกท่องจำนวน10คำ แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะ เลือก10คำนะคะเลือก10คำแล้วก็ท่องนะคะท่องแปลว่าอะไรเธอสะกดด้วยน้องสะกดด้วยน้องอ่านด้วยนะคะเพื่อเพิ่มทักษะการใช้ ภาษาอังกฤษแล้วก็จำคำศัพท์ได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ให้ผู้ปกครองเซ็นกำกับด้านหลังโอเคไหม นี่ค่ะเซ็นลายเซ็นจุ๊บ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 ตรงนี้นะคะเซ็นกำกับเลือกเฉพาะ10คำนะคะเลือกสอบต่อหน้าผู้ปกครอง10คำนะคะฝึกวันละนิดนะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะมีคำศัพท์อยู่10คำนั้น มาอยู่ในช่วงของ exercise แบบฝึกหัดนะคะ make comparative adjective นะคะแสดงว่าน้องจะต้อง ทำให้อยู่ในรูปของ ขั้นกว่านั่นเองนะคะ comparative adjective ก็คือขั้นกว่านั่นเองค่ะมีอยู่จำนวน5ข้อนะคะ5ข้อไม่มากไม่น้อยนะคะ 5 ข้อนะคะ เห็นไหม Exercise 1 Make comparative adjective เห็นไหมคะ มีประโยคอยู่ 5 ข้อนะคะ ให้น้องกลับไปฝึกการเติม er โดยเอาอะไรคะ adjective จากไหน แต่ละข้อจะมีวงเล็บอยู่ ให้น้องเอาคำในวงเล็บนั่นแหละค่ะ มาเติมให้อยู่ในรูปของขั้นกว่านั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะลาไปด้วยบทเรียนในเรื่องของการทำให้อยู่ในรูปของขั้นกว่านะคะ หรือ comparative adjective เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ